ครับเพื่อนๆหลังฝนตกเข้ามาสวนกล้วยครับโอ้โหเห็นกล้วยใจหายแล้วครับ โอ้โหอย่าว่าแต่กล้วยเลยครับ <laughs> อันนี้ผม สะเดาทวายผมโอ้ยออกรากอย่างเนี้ยโอ้เดี๋ยวออกรากแล้วครับเมื่อเช้านี้ฝรั่งก็ ออกรากแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปฝังครับ หักมุ่นมีกระเตแหลมครับโอ้ตัวนี้ นี่ครับวันก่อนผมมาตอนยังไม่ทันออกรากเลยกิ่งนี้ หักซะแล้ว เฮ้ย โอ้โห มุ่นมาเลยครับกล้วย ทับมะม่วงอีกต่างหาก นะครับจะล้มแต่มันก็ไม่ล้มแล้วมาล้มทับมะม่วงอีกโอ้โหตายตายตาย โอ้ลมแรงมากมากครับเมื่อคืนนี้นะครับ อืมสวนกล้วยผม เฮ้ยชีวิตเกษตรกร ครับโอ้โหถอนรากถอนโคนขนาด สวนกล้วยผมนี่มันเป็นแบบ อะไรครับ มันก็ไม่ได้อยู่โล่งๆนะมันก็เป็น ต้นมะพร้าวแถวนี้มันก็มีสวนมะพร้าวสวนมะพร้าวอ้อมหมดแล้วครับ โอ้โหดูชมพู่ผม ยังไม่ทันเป็น หน่วยเลย เจอแถมแดมซะแล้ว เสียกระลอกแดมซะแล้ว โอ้โหมันมีกระเตอะไรครับชีวิตสวน ชาวสวน แต่จะไม่รุ่งแล้วครับกล้วย <laughs> จะต้องโละทิ้งหมดแล้วครับกล้วย โอ้โหเมื่อวานพายุครับ ลมโคตรแรงครับเมื่อวาน โอ้โหหลายเครือเลยครับ อืมเห็นกล้วยใจหาย โอ้ยว่าแต่กล้วยเลยครับมะพร้าวก็โค่นครับ เดี๋ยวต้องตั้งมาครับเดี๋ยวหาไม้มาค้ำ โอ้โหถอนรากถอนโคนเลยครับ ลมแรงจริงๆวานนี้ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ โอ้โห มะพร้าวผม ลมพายุครับเมื่อวานนี้ ดูครับดูทิ้งความเสียหายไว้ เป็นที่ระลึก โอ้ยใจหายใจหาย มะพร้าวเราต้องหาอะไรมาค้ำ อืมฝรั่งผมยังอยู่ได้ ฝรั่งยังไม่งวยไม่เป็นไรครับ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อไป โอ้โห แสดงว่าเมื่อวานนี้ก็สวนแรงกว่าบ้านครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็บ้านที่ตอนที่ผมโพสต์ ที่กลับมาจากทำงานนะครับ ลมโคตรน่ากลัวครับ อืมกล้วยผม ถอนรากถอนโคนหมดเลยครับ โอ้โหพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างแล้วพรุ่งนี้มีออเดอร์ไง โอ้บอนไซผม โอ้ยกิ่งฉีกเลย อืม แต่ ไม่เป็นไรครับบอนไซเดี๋ยวสร้างมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ นี่ครับต้นรักต้นรัก พอลมสงบทิ้งแต่ร่องรอยความเสียหายไว้ครับ โอ้โหมันมีกระตีแหลกเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องตัดกล้วยก่อนนะครับสวัสดีครับ